หลังจากต้องทวงหนี้จากการเดินรถและซ่อมบำรุงจากกทม.และบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดวันนี้ บีทีเอส ได้รับเงินคืนแล้วนะคะนายคีรี กาญจนพาสน์ประธานกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนบอกว่าดีใจที่ได้รับเงินจากกทม.แล้วที่ผ่านมาหลายปีบริษัททวงถามกทม.รวมถึงฟ้องร้องต่อศาลเพื่อให้จ่ายค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายตั้งแต่มิถุนายน 2564 ถึงกันยายน 2568 รวมเป็นเงิน 36,444 ล้านบาทคิดเป็นเงินต้น 31,482 ล้านบาทนะคะมีดอกเบี้ยอีก 4,962 ล้านบาท หลังจากนี้ก็หวังว่าทุกวันที่ 20 ของเดือนกทม.จะจ่ายค่าจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายทั้งสองด้านคิดเป็นเงิน 740 ล้านบาทต่อเดือนค่ะแต่ถ้าสัญญาสัมปทานในเส้นทางหลักก็คืออ่อนนุชหมอชิดสะพานตากสินสนามกีฬาสิ้นสุดในปี 2572 แล้วทางกทม.ว่าจ้างให้บริษัทเดินรถต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2573 ถึง 2585 จะทำให้ บีทีเอส ได้รับค่าจ้างเดินรถสายสีเขียวทั้งเส้นทางเป็นเงิน 1,300 ถึง 1,400 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
ครับกรณีถ้ารัฐบาลจะซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้า บีทีเอส เนี่ยครับจะต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ครับประเมินไว้เบื้องต้นไว้ยังไงอะครับ
ผมประเมินแทนรัฐบาลไม่ได้ แต่ว่าอย่างของเราเนี่ย ผมเป็นคนสร้างเป็นคนรับสัมปทาน สร้างก็ หลายปีต่างๆนานา cost of fund อะไรอย่างเงี้ยมันมีหมด ถามว่าถ้าร่วมมือเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องจ่าย ที่ผมลงทุนไป ในบุ๊กของเราเป็นเท่าไหร่ ประมาณนี้ฮะแต่ว่ายังไม่ได้เจรจากันจริงจังแต่แนวคิดผมว่าสร้างสรรค์ครับ
ถ้ารวมที่ผ่านมานะครับกทม.จ่ายหนี้ให้กับ บีทีเอส รวม 3 ก้อนครับก้อนที่ 1 2 เมษายนปี 67 ครับตอนนั้นจ่ายค่าติดตั้งงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลในส่วนต่อขยายที่ 2 จำนวนเงินรวม 23,892 ล้านบาทนะครับก้อนที่ 2 ครับจ่ายไป 29 พฤศจิกายนปี 67 จ่ายค่าจ้างเดินรถตั้งแต่เมษายนปี 60 ถึงพฤษภาคมปี 64 ครับรวม 14,549 ล้านบาทครับก้อนที่ 3 ครับก็คือ ก้อนวันนี้ครับ 36,444 ล้านบาทนะครับรวมทั้งหมด 3 ก้อนจ่ายไปทั้งสิ้น 63,325 ล้านบาทนะครับบวกดอกเบี้ยอีก 17,760 ล้านบาทครับส่วนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับกรุงเทพมหานครเตรียมปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีเขียวในส่วนต่อขยายนะครับจากเดิม 15 บาทตลอดสายเป็นเริ่มต้นที่ 17 บาทแล้วก็เพิ่มขึ้นตามระยะทางจนถึงไม่เกิน 45 บาทครับส่วนผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางข้ามระหว่างส่วนสัมปทานหลักกับส่วนต่อขยายจะถูกคิดค่าโดยสารรวมไม่เกิน 65 บาทครับจากเดิม 62 บาทครับ
นายสุเมธ องค์กิติกุล รองประธานสถาบัน ผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายการขนส่งและโลจิสติกของ TDRI นะคะ บอกว่ากทม.ปรับเพิ่มค่าโดยสารใหม่ ให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากขึ้น และจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดทุนของระบบ แต่พบว่าผู้โดยสารต้องจ่ายแพงขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องข้ามระหว่างส่วนสัมปทานหลัก และส่วนต่อขยาย ซึ่งจะเกิดค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นเสนอค่ะ ระยะยาว ภาครัฐควรพิจารณาปรับสัญญาสัมปทาน เพื่อแก้ปัญหาเรื่องค่าแรกเข้าซ้ำซ้อน และใช้อัตราค่าโดยสารร่วมกันได้นะคะ และถ้าในอนาคตมีการจัดทำระบบค่าโดยสารร่วม อาจจะพิจารณาเฉลี่ยค่าแรกเข้า 17 บาท ระหว่าง บีทีเอส กับกทม.ตามสัดส่วนของจำนวนสถานี เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รับรายได้อย่างเป็นธรรม และผู้โดยสารก็ไม่ต้องแบกรับภาระเกินจริงแนวทางนี้เชื่อว่าจะช่วยให้เกิดโครงสร้างค่าโดยสารที่โปร่งใส ยั่งยืน แล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ